จะดูแลเธอจนกว่า วันที่ฟ้าของเธอสดใส ตราบที่เมฆฝนยังไม่พ้นไป ขอเป็นคนข้างข้างเธอ
เป็นไงบ้างวันนี้ เฮ้ยสีผมใหม่
สีผมใหม่ครับต้อนรับชีวิตใหม่
เฮ้ย มันต้องมีอะไรใหม่ๆดีๆ ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเราเมื่อมันยังไม่มาเราก็สร้างเองซะเลย
เออสีผมใหม่พอคุณแหวกถึงสะดือเลย
ก็ดื้ออยู่ตรงนี้
วันนี้ <laughs> อ๋อเออ
ยอก
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
ก็มันเป็นชุดมาแบบนี้
จริงๆทำสีผมใหม่เพื่องานนี้หรือเปล่า
สีผมใหม่ก็ทำเมื่อวาน
เออ
เรื่องงานนี้ไหมก็ไม่รู้
เรียกว่าเป็นแฟนก็คือวันนี้ใครมาคือได้เห็นเลยกับตาเนื้อ
ใช่เราก็รู้สึกว่าอยากให้แบบแฟนๆแบบ
เออ ต้องขนาดนี้เลยใช่ไหม
หยอกเล่นนะมันก็เป็นแค่จังหวะที่เรารู้สึกว่าเราว่างแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากหาอะไรที่มันสนุกสนุกทำในชีวิตแค่นั้นเอง
ทำไมถึงเลือกเป็นสีชมพูคะ หัวใจเป็นสีชมพูหรือเปล่า
หัวใจไม่เป็นสีชมพูจ้ะหัวใจยังว่างนะจ๊ะ
เอ้ย
แต่ว่าไม่เปิดรับใครจ้ะ
<laughs> เปิดรับงานบอกเขาไป
เปิดรับงานอย่างเดียว
เออ
หัวใจเปิดรับแค่งาน
อ่ะในเมื่อเปิดรับแค่งานแล้วแฟนๆจะได้เห็นผลงานอะไรกับคุณในปีนี้บ้าง
ก็เดี๋ยวต้องรอติดตามนะครับก็จะมีในส่วนของละครกับรีที่อยู่ในขั้น
อ่า
pre-production ก็คืออยู่ในขั้นเขียนบทเตรียมงานอยู่ก็ยังเดี๋ยวใกล้จะได้ถ่ายทำกันแล้วก็แต่ว่าถ้าได้ถ่ายทำเดี๋ยวจะมาอัปเดตกัน
อ่า นอกจากผลงานนี้กับตีอันนี้ก็เป็นโปรเจกต์ใหญ่เหมือนกันใช่ไหมจากที่ line up รอบที่แล้วที่เขาแบบพูดไปใช่ไหม
ใช่ครับเป็นโปรเจกต์เดิมโปรเจกต์เดิม
เออ
แต่ว่าส่วนงานอื่นๆก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ค่ายอื่นก็ติดต่อเข้ามาได้นะ
เออเรียกว่าพร้อมรับ
พร้อมรับครับค่ายอื่นก็ติดต่อเข้ามาได้ไม่ต้องกลัวว่าจะปฏิเสธติดต่อเข้ามาคุยกันก่อน
เออ
ปักแล้วปักขายแล้วขายตัวเองแล้วเนี่ย
ปักเลยตรงนี้ขึ้นตรงนี้ติดต่อได้เลยเออ
ปักแล้วปักแล้วติดต่อเลยจ้า
ไม่ต้องติดต่อมาที่ช่องเรานะ
ติดต่อมาหาผมได้ครับ
<laughs> อ่า แล้วอย่างละครเวทีเรื่องนี้2499เป็นยังไงเราแบบเราเคยดูมาก่อนไหมแบบสมัยเด็กๆแบบละครหรืออะไรอย่างเงี้ย
หมายถึง ถ้าเป็นหนังเคยครับ
เออ
เราก็อาจจะติดภาพพี่เต๋าหรือ อีกคนหนึ่งก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยหมายถึงว่าเขาจะใช้อีกชื่อหนึ่งก็อย่างแบบเป็นพี่น้อย
อ่าใช่ใช่ อ่า
มันก็จะ ผมก็รอลุ้นอยู่เหมือนกันเพราะว่า
ว่าจะออกมาเป็นแบบไหนหรอ
ภาพมันค่อนข้าง ชัดเจนแล้วก็
เออ
มีความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะในสมัยนี้ก็ สมัยผมก็ใช้ห้องดิบเถื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็อยากรู้เหมือนกันว่า
เออเออ
สอง
bad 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 เออ
bad bad อยู่รู้ว่า2499ใน เวอร์ชัน
อยู่ไม่
2568นี้จะเป็นยังไง
เออ อ่า
จะกล้าวใจแค่ไหนหรือว่าแต่ว่าผมได้แอบฟัง
เออ
spoil มาว่า 2499 ในเวอร์ชันนี้ก็คือเมากล้ามกันมากครับ
เฮ้ย งั้นคุณต้องพิสูจน์แล้วขึ้นไปว่าแบบจะเมากล้ามจริงหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ส่วนถ้าคนอื่นอยากพิสูจน์เหมือนกับผมนะครับก็สามารถเข้าไปซื้อบัตรกันได้นะครับที่ Ticketmaster
อ่าถามถึงลูกหลานคุณคุณไดมอนด์ก็เล่นด้วยเรื่องนี้ลูกหลานคุณคุณไดมอนด์ก็เล่นด้วย
อะไรนะฮะ ลูกหลาน
<laughs>
มันดูแก่เนาะ
เออ โอ้ย
ยอโอเค
เออ
ก็ดีใจครับดีใจกับน้องที่น้องได้เปิด เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ประสบการณ์ใหม่
เปิดประสบการณ์ใหม่ๆคือได้ทำทั้งการร้องแล้วก็การเล่น อยู่ด้วยกัน
ๆอ่า
ก็ผมเชื่อว่าน้องทำเต็มที่ที่สุดแล้วก็เชื่อว่าน้องจะทำออกมาได้ดีครับ
อ่าแล้วถ้าสมมติว่าคุณได้เลือกเล่นได้เล่นเรื่องนี้นะถ้าสมมตินะเอออยากเล่นเป็นใคร
วิหลายคนเลยอ่ะ แต่ถ้าชอบ ภาพจำจริงๆหรอผมอยากเล่นเป็น ตู้ระเบิดขวดมั้ง
เฮ้ย คุณ คนที่เกลาใจเลยนะ
นะ
เออเขาถามว่าปูคือคนไหน
โอ้ไหนหมายถึงในเรื่องนี้
เออ
ถ้าใน musical นี้ก็จะเป็นไอซ์พาริสครับ
เออ
ก็เราติดภาพ ในหนังที่เราเคยดูมาแล้วรู้สึกว่า character นี้มันตราตรึงใจเรา
อ่า
กับอีกตัวละครหนึ่งก็หนีไม่พ้นแดงไมเล่ฮะ
เออคุณต้องเลือกคุณแดงอยู่แล้ว
ใช่แต่ว่าถ้าให้เห็นแว็บแรกรู้สึกว่าอยากที่จะเล่นจริงๆผมรู้สึกว่า ความคือคุณ เขาก็จะออกไปทรงหล่ออะไรเงี้ยผมแค่อยากรู้สึกว่าอยากฉีกแปลกๆอยากไปแบบมีอะไรวาไรตี้ให้ตัวเองได้เล่น
อ่าเพราะปกติเราขายหล่ออยู่แล้วใช่ไหมเราเลยอยากขายขำบ้างเนี่ยหรอ
เราอยากหาอะไรที่มัน challenge ตัวเองมากกว่า
อ๋อเออเออ
ทุกคนหล่ออยู่แล
เอ้อเป็นไงพลังบวก
ว พลังบวกเชิงลบ
สุดๆเอ้ยยังไม่ลบส
หยอก
ิ เอออ่าอ่าอ่าพอสมควรแล้วถ้างั้นให้คุณฟิล์มฝากทุกอย่างเลยผลงานปีนี้ด้วยก็ฝากวงการสีผมที่กลับมาอีกครั้งของคุณ
การสิ ก็ ฝากผลงานด้วยนะครับก็ในสำหรับปีนี้นะครับละครก็รอติดตามนะครับได้ชมกันในปีนี้รอก่อนนะครับแล้วก็ส่วนงานอื่นๆนะครับก็สามารถติดตามได้ทางโซเชียลมีเดียของผมทุกช่องทางนะครับแล้วก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นหนังเป็นละครเป็นซีรีส์นะครับต่างค่ายก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ
เออ เออแล้วก็พรีเซนเตอร์สีผมต้องเข้าแล้ว
ขอให้เข้านะครับติดต่อเข้ามาได้นะฮะยังว่างนะฮะแล้วก็ฝาก2499 The Musical ด้วยนะครับผม ถ้าทุกคนอยากมาสนุกกับเรานะครับก็ซื้อบัตรกดบัตรกันเข้ามาได้เลยนะครับ ผมได้ยินมาว่า เอากล้ามมากบอกได้แค่นี้
เออ